ตาผู้ชายคนไหนที่คุณเอกคิดว่าเป๊ะที่สุดคะ หมากปริญกับวินเมธวินค่ะ
หมากปริญเขาแอบแบบตาปรือแล้วชั้นตาสองทางไม่เท่ากันนิดนึงชอบชั้นตาของวินแต่ว่าชอบความยาวตาของหมากปริญนะทำไงดีอะให้วินชนะค่ะ
วินเมธวินกับชาอึนอูค่ะ
ชาอึนอูค่ะเพราะว่าเขาแบบ ละมุนแต่ว่าชาอึนอูอ่ะจริงๆเป็นพระเอกเกาหลีที่แบบชั้นตาเขาเห็นชัดซึ่งมันจะต่างกับชั้นตาพระเอกเกาหลีคนอื่นเขาจะเป็นชั้นตาหลบในชาอึนอูอ่ะพอเขาเป็นชั้นตาสองชั้นแบบชัดจะเห็นไหมว่าหน้าเขาหวานมาก
ชาอึนอูกับพยอนอุซอกค่ะ
พยอนอูซอกอะคือว่าตาเขาสวยแต่ว่ามันขนาดไม่พอดีกับหน้าเขาชาอึนอูค่ะ
ชาอึนอูกับแจ็คสันหวังค่ะ
แจ็คสันหวังคือดีนะให้แจ็คสันหวัง
แจ็คสันหวังกับซงคังค่ะ
วายยากอ่ะถ้าถึงขนาดของชั้นตาทรงคังอะก็คือปลายหางตาเขาว่าชั้นใหญ่กว่าหัวตาแต่ว่าหัวตาเขาเป็นแบบ inline แต่ว่าหางตาก็คือมันเป็น outline อย่างเงี้ยแจ็คสันหวังค่ะ
แจ็คสันหวังกับบี้ เค พี เอ็น ค่ะ
วายแจ็คสันหวังค่ะ
แจ็คสันหวังกับณนนท์กรภัทรค่ะ
แจ็คสันหวังค่ะ
แจ็คสันหวังกับวอลวรรัตน์ค่ะ
แจ็คสันหวังค่ะ
แจ็คสันหวังกับเต็น เอ็น ซี ที ค่ะ
ก็ยังเป็นแจ็คสันหวังอยู่ค่ะ
แจ็คสันหวังกับแบมแบมก็อตเซเว่นค่ะ
แจ็คสันหวังค่ะ
แจ็คสันหวังกับจีซังอุกค่ะ
ชังกุกดีนะโอ้ยากจังเลยยากจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ็คสันหวังค่ะ